ป้ามันก็ดี
ได้ได้
นุ่งมันจะมา
ครับ
อ๋อ โตรู้จัก
โตเลย
ดี
นี่แหละนาข้าวสีชมพู
ได้ละปัจจัย นะได้ปัจจัย เรื่องนี้พกมากเลย พกมาก
ฮะ
มัวมัวกับมัวไอ้ชวน
ถึงแบบเลยต่อคะ
เดี๋ยวเจอดินกูโบ้มาแล้วก็ มันก็เกินราคานะ
สวัสดีค่ะ เอาร่มเอาร่มมากาง
จะต้อนรับจะต้อนรับลงมาเลยต้อนรับ
อะไรเลย
ก็ได้เก็บภาพด้วย
เออ
ปล่อยน้ำเหรอ พี่นึกพี่นึกปล่อยน้ำเหรอ
ไม่ไม่
เอ้ยไม่ใช่พี่ ก่อนแล้วกลัวกล้าไม่พอ
อ๋อ ตรงนี้งามมากเลย
ตรงข้างหน้าหนอนมันลงด้วยค่ะ
อ๋อเหรอคะ อืม
ไม่ได้อยากให้แตกด้วย ถ้าแตกก็จะไม่มีมาตั้งขายเลยค่ะ ไม่มีใครอยากให้แตก
มาจากไหนกันคะ มาจากไหนกันพี่
ในเมืองในเมือง
นายงเลย นี่มานอนนี่หรือว่าตั้งใจมาดูอะไรคะ
มานอน
อ๋อ อ๋อ นี่ตั้งใจมาเที่ยวเลย คืนนี้นอนนี่ไหมคะ ไม่นอนใช่ไหม
มาจากนายงชุดใหญ่เลยค่ะ
มาจากนายงเลยเหรอคะ ตั้งใจมาเลยเหรอ ตั้งใจมาดู
ค่ะตั้งใจมาชมค่ะ
มาดูอะไรคะ
มาดูเมลอนมาดูยะข้าวสีชมพู
อ๋อ วางแผนกันนานหรือยังคะกว่าจะมาคะ กี่คนนี่มาวันนี้คะ
มากันยี่สิบกว่าคนค่ะ
วางแผนกันมานานหรือยังเหรอคะ หรือว่าเพิ่งเห็นหรือว่ายังไง
เห็นใน YouTube เห็นใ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 นเฟซนะ แล้วก็มากันเลย
ค่ะ
ตัดสินใจเมื่อวานตอนเย็นเราก็มากันเลย
อ๋อค่ะ ไปพี่ไปตามหมายเลยค่ะ
แต่ละโรงก็จะคนละสายพันธุ์ค่ะ
อ๋อค่ะ
โรงนี้จะชื่อพันธุ์ว่าแจ่มจันทร์
อืม
ที่มาทำรู้จักคุณเอกคุณพาคินไหมคะที่คลิปนั่นก็เป็นลูกศิษย์ของ
อ๋อ
มันต้องปลอด
ตรงนี้จะออกเป็นแบบเมลอนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเป็นเนื้อเขียว เนื้อนุ่มเขียวค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ครบกำหนดตัด
อ๋อ
จะเป็นลายแบบลายเมลอนญี่ปุ่น
อันนี้อีกนานไหมคะกว่าจะตัดได้
อันนี้ประมาณกลางเดือนค่ะ
อ๋อ ลูกใหญ่
จริงๆ ถ้าเป็นถ้าเป็นการปลูกเมลอนทั่วไปเราจะงดน้ำให้ดินมันแห้ง
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยที่เนี้ยฝนมันตก คือไม่ให้น้ำแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าดินก็ยังยังเปียกยังชื้นอยู่
อืม
ซึ่งถ้าเป็นทางทางอื่นหรือบนฝั่งทางใต้ บางทีก็อาจจะไม่ค่อยหวาน แต่คิดว่าน่าจะเป็นที่ดินกับอากาศที่นี่ด้วยที่ทำให้มันหวาน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
กับความชื้นของที่นี่นิดนึง
ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ